สาวสวยสิงคโปร์สองคนนี้ พวกเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะว่าพวกเธอนั้นอยากจะมาท่องเที่ยวและลิ้มลองอาหารไทย และที่พวกเธอเดินทางมาที่นี่ เพราะได้ยินมาว่าที่ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ปลอดภัย และนี่เลยเป็นเหตุผลที่พวกเธอเดินทางมาที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเธอจะพูดถึงคนไทย และประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมาพวกเธอทั้งสองคนก็ได้มาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และตอนนี้พวกเธอก็นั่งอยู่บนรถแท็กซี่ พวกเธอบอกว่านี่เป็นการเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยครั้งแรกของพวกเรา ซึ่งพวกเราตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มาที่นี่พร้อมกันทั้งสองคน ต่อมาพวกเธอก็ได้นั่งอยู่บนรถแท็กซี่ จนมาอยู่ที่หน้าร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอเดินเข้ามาภายในร้าน พวกเธอก็ได้มานั่งกันที่โต๊ะ และได้สั่งเครื่องดื่มพร้อมกับอาหาร เมื่อพวกเธอได้ลองชิมดู พวกเธอก็บอกว่าอาหารร้านนี้อร่อยจริงๆ แถมเครื่องดื่มของร้านนี้ก็อร่อยสุดๆไปเลย ต่อมาพวกเธอก็ได้เรียกแกร็บมารับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ยูเนียนมอลล์ เมื่อพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปภายใน จากนั้นพวกเธอจึงได้เข้าไปซื้อสินค้าและอาหารภายในห้าง ต่อมาเมื่อพวกเธอช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้มาทำเล็บที่ร้านทำเล็บแห่งหนึ่ง เมื่อทำเสร็จแล้วพวกเธอก็บอกว่าร้านนี้ทำเล็บสวยใช้ได้เลย ในเวลาต่อมาพวกเธอทั้งสองคนก็ได้พากันมาต่อที่ตลาดจ๊อดแฟร์ พอเข้ามาภายในตลาดแล้ว พวกเธอก็ได้พากันมานั่งอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเธอบอกว่าเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาทานอาหารค่ำ โดยสิ่งแรกที่เธอได้สั่งก็มีเล้งแซบ ข้าวผัดทะเล หอยเชลล์ย่างเนย ผัดผักบุ้งไฟแดง และอันอื่นๆ อีกนิดหน่อย เมื่อพวกเธอได้กินอาหารของร้านนี้ พวกเธอก็บอกว่าอาหารแต่ละอย่างอร่อย โดยเฉพาะข้าวผัดทะเล ฉันชอบมากที่สุด ต่อมาเมื่อพวกเธอทานอาหารกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาซื้อไอศครีมกินเป็นของหวานตบท้าย ก่อนที่จะเดินทางไปต่อที่ร้านเสื้อผ้า เมื่อพวกเธอเลือกซื้อเสื้อผ้าได้แล้ว พวกเธอก็ได้ซื้อเสื้อผ้ามา จากนั้นจึงได้กลับไปที่พัก ในวันต่อมา พวกเธอก็ได้มาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอเข้ามาภายในร้านแล้ว พวกเธอก็ได้สั่งเครื่องดื่ม และก็อาหารเช้า เมื่อพวกเธอได้อาหารและเครื่องดื่มมาแล้ว พวกเธอก็ได้นำอาหารมานั่งกินกันที่โต๊ะ พวกเธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ ต่อมาเมื่อพวกเธอทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันเดินทางไปต่อที่สยามสแควร์ เมื่อพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้พากันเข้าไปที่ Gentle Woman ต่อมาพวกเธอก็ได้มาเลือกซื้อเสื้อผ้าที่พวกเธอชอบ เมื่อพวกเธอซื้อเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันไปต่อที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอเข้ามาภายในร้านแล้ว พวกเธอก็ได้ไปสั่งอาหารมากิน เมื่อพวกเธอได้กินแล้ว พวกเธอก็บอกว่าอาหารอร่อยมาก เมื่อกินเสร็จแล้ว จากนั้นพวกเธอจึงได้พากันเข้าไปที่ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอซื้อเสื้อผ้ากันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันเดินทางกลับมาที่โรงแรม ในเวลาต่อมาหลังจากที่พวกเธอแต่งตัวกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันออกมาจากห้อง และได้พากันมาที่ชั้นดาดฟ้าของโรงแรม เพื่อมาดื่มกันนิดหน่อย ที่บาร์อูโนมาร์ทเมื่อพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้ไปนั่งกันที่โต๊ะ ในวันต่อมา พวกเธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และได้พากันแต่งตัว ต่อมาพวกเธอก็ได้ลงมาหน้าโรงแรม พวกเธอก็ได้ไปนั่งแก๊ปและเดินทางมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งเพื่อมาทานอาหารเช้า เมื่อพวกเธอมาถึง พวกเธอก็ได้เข้าไปภายในร้าน และก็ได้สั่งเครื่องดื่มพร้อมกับอาหาร พอพวกเธอได้ลองกินแล้ว พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก หลังจากที่กินเสร็จแล้วต่อมา พวกเธอทั้งสองก็ได้พากันมาที่สนามบิน จากนั้นพวกเธอจึงได้พากันเดินทางกลับ และเรื่องราวของพวกเธอในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ